สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ กับวันที่ 26 เมษายน 2567 นะคะท่านผู้ชม โดยข่าวความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาส่องภาพของเอส กันตพงศ์นะคะ สุขภาพแข็งแรง คัมแบ็กสู่วงการแล้ว สิ้นสุดการรอคอย สีหน้าสดใส หวนคืนช่อง 7 เป็นเวลาเกือบปีที่พระเอกมาดเข้มเอส กันตพงศ์บำรุงรักหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง หลังเกิดป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน เข้ารับการรักษาตัวจนตอนนี้อาการดีขึ้นมาก กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วค่ะ และล่าสุดนั้นเอส กันตพงศ์พร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัวเดินทางไปเยี่ยมผู้บริหารและทีมงานช่องต้นสังกัดพร้อมประกาศชัดเจนว่าพร้อมรับงานแล้วนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยทุกช่องทางเลยนะครับ ทางนี้รายการแรกที่หนุ่มเอสจะไปออกก็คือเที่ยงบันเทิงสดในศุกร์ที่ 26 เมษายนนี้ เวลา 12:15 น.นะคะค่ะ ท่านผู้ชมคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี และต้องขอแสดงความยินดีกับเอส กันตพงศ์นะคะ ที่สามารถกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งได้แล้ว โดยช่วงเวลาเกือบ1ปีที่ผ่านมาที่พระเอกของเราต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่นั้นก็ทำเอา แฟนคลับและโซเชียลต่างใจหายใจคว่ำและก็ส่งกำลังใจกันให้อย่างล้นหลามนะคะ ในที่สุดก็ถึงเวลาของการสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ โดยวันนี้พระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ของเราก็พร้อมที่จะกลับมาสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงไทยกันอีกครั้งนะคะ รับรองค่ะว่าต่อไปนี้เราจะได้เห็นผลงานในหลากหลายด้านของเอส กันตพงศ์กันแบบให้หายคิดถึงเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเรื่องราวข่าวสารคนในวงการบันเทิงที่ท่านผู้ชมชื่นชอบจากช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์จะเป็นอย่างไรนั้น ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะคะ